ตายง่าย
เอ้า ผู้บ่าวเฮาเมือแล้ว เอื้อยเตียง
แต่ว่าหั่นน่ะ
ตาย เอื้อยแหละคือบ่เอิ้นเอาบ่
บ่ทันไปต้อนฮับ
เอาบ่ เออ เมือแล้ว
อุ้ย ป้าให้เมือ
สบายดีทุกคนอีกรอบเนาะ
จกแล้วบ่เฮ้ย สบายดีพี่น้อง
โอ้ย เตียงก็บ่เดื่องเลยเนาะ นั่งก็นั่งสนพี้
ว่าอยู่
เออ
มันเดื่องอยู่เด้นี่นะ เพิ่นอ้างแต่เพิ่นใหญ่
เออ มึงอย่านะ สบายดีพี่น้อง จนเหื่อแตกเหื่อแตนอีหลีเหรอ
โ
อ้ย หุ่น บ่ บ่ บ่
บ่ได้ เสียมาใส่ตำบักหุ่ง บ่ได้แม่นหยังดอก มาแซวเจ๊แดง
บ่แม่นสิเพลแล้วบ่นี่บ่
บ่ได้อีกแล้ว
เอ้า เอ้า เอ้า
เจ๊หน้าแดง
กูเห็นนั่น กูเบิ่งในโทรศัพท์น่ะ กูอันตอนอยู่ในวัด
อันบ่ได้ใส่ติ๊บข้าวใหญ่บ่
จัดแจงพี่น้อง ทอดปูทอดปลา
เอาใส่แน่นี่ เอา
ใส่ไปใส่
โอ้ ไปให้เขาละ
เฮาเอิ้นแต่ใจมันหากบ่รู้
มันซ้ำยังดีอยู่หรอบ้านี่นะ
มันแล้วผัดคุ้มให้เฮาโทรมา
บ่ได้ให้บ่
ยังเห็นนี่ป้าบ่
อันน่ะก้อยปลา อันนี้ลาบเป็ดฝีมือเฮาเอง ตัวน่ะฝีมือเจ๊หน้าแดง ตัวน่ะแกงเป็ด มีหลายเมนูอยู่พี่น้อง แต่ว่าหาก็เริ่มเฮ็ดกันก็มีเนาะ ทอดหัวปลา
จับเนาะ
ข่อยนี่เฮ็ด ลาบตัวหม้อตำอิดนะ ของลาวเฮ็ด อันนี้ลาบสูตรสอง ญิงจ่อยนะกำลัง มันตำเหมือนสองโขกสามโขกแล้วบ่นี่เฮ้ย คนก็กำลังหลั่งมาได้พี่น้องจ้า
เนาะ ใครวะ
เฮ็ดมันสีอันเปรี้ยวหวานนะเฮ้ยจ่อย เออ เผ็ดจักหน่อยเปรี้ยวหวานนะจ่อย มันบ่ธรรมดาอะไรเนาะอีจ่อยเนี่ยเนาะ อีเน่ามึง มันคือมั่วแท้วะ มันบ่โฟกัสสามกล่องก็ได้ ขออภัยพี่น้อง มันมั่ว เปรี้ยวหวานนิดๆ ค่ะ อ้าว ประหวานใส่กระติก
ไปเก็บแม่แหละ
ติดกระติก นั่นแหละเขาจังอยากเฮ็ดหิมใหญ่เพิ่นนะ
สายชาร์จแบตโทรศัพท์ระบบ สายมันแต่มื้อคืน
ไปซื้อใหม่ลูก
ซื้อสายละ 100 สายปกติแต่ละมื้อเขามาเป็นมื้อคืน
มัน
กูสายแม่นแต่ตื่นแต่นอน
คนยา
ซองลึงนะ ซองลึงบ่
ยาจักคน
ต้นนั้นน่ะกูมาแค่ได้ 2 มื้
อ เพราะมันคือบ่อยากคุ้ง เอาใหม่บ่นี่นะ
เออ เอาบีบเอา
เอาเส้นตัวนั้นเอาไปเปลี่ยนล่
ะ ขาดเลย ซื้อแค่ได้ 2 มื้
อ ไปเฮ็ดได้จังขาด
บ่ได้เฮ็ดแนวใด ไปนอนอยู่ดี บัดตื่นลุกมา ฮับโทรศัพท์ ว่า อ้าว สร้อยกูบัดไปไสวะ
ผู้บ่าวดึง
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 อยู่บ่อนอน
ก็บ่มีผัว ผู้บ่าวมาดึง
ผู้บ่าวมาดึง อยู่บ่อนอน
เป็นไดเฮ้ย เฮ้อ เอ้า อีหนาวมึง มันสิขมได้จังได๋ มันสิขมจังได๋ ขมอีหลีบ่ ซิมอยู่หายาย มันขมมันว่า
ปากมันบ่จัก
ขอไปกินแต่ต้มนะ ได้สิบ่ขม นั่น มันเป็นนำปากมึงหา บ่ขมนะ ได้กินตั้งแต่ต้ม
ต้มคู่มื้อเฮ้ย บ่ได้เว้นมื้อ
<coughs> จ่อย มึง กูกายมึงก็เอิ้นกูแหน่ มึงต้มก็เฮ้ย กูสิซื้อให้กินดอกน้ำแข็งน่ะ เวลากูกายมึงก็เอิ้นกูแหน่ เวลามึงต้ม
ต้มกับ
นางๆ เอาปะตำบักหุ่งไปเสิร์ฟเขาแหน่นาง
กับผัวอีแอม ต้มคู่มื้
อ หม่องมึงเอาพาข้าวไปนะ
บ่ได้เว้นมื้
อ ให้แหน่ เออแหละ ผักสลัดมีอยู่นี่
อันนี้นะ เอาไปไว้อยู่หม่องเขาเจ้าอันเสิร์ฟมันเด้ อ่ะ ตักเอา เขาสิเอานะ เอาสิไปไว้หม่องเขาเจ้าอันนั้น ถอนไปโลดนาง มาพี้ เอากะซ้ำให้เฮาดู เฮาสิอัดหัวปลานี่ เออ ตัวแดงนี่ก็ได้ ใส่ขี้ ซอเคสใส่ขี้ละผ่าเป็นบั้งเป็นบั้ง เฮาสิหมกหั่นเด้ โอเค เออ เฮ็ดแล้วล่ะ เขาเจ้าสิหมัก
เออ เดี๋ยวเฮาหมักเอง
นี่ผู้สิหมักก็ได้ เฮ็ดเป็นบั้งไว้ส่ำหมกหั่นแหละ นั่นแล้ว หัวมันกะ กำลังสาละวน บ่เบิ่งย่างไปเบิ่งแขกคนก่อน นี่เด้ กำลังมาหลายพี่น้องเอ้ย น้องมาซ่อยเฮ็ดแหน่ ซ่อยกินนำเนาะ เด็กน้อยคือไปเล่นใกล้รถกูแท้เนาะบาดนี้ กูย่านรถน่ะล้มทับเขา เอ้า อ้ายคือกินผู้เดียว
กินผู้เดียวเลย
อิ่มอยู่บ่อ้าย
น้ำกินบ่นี่นะ
อิ่มอยู่บ่ นี่น่ะ นี่น่
ะ น้ำกินเบิดแล้ว ส้ม ส้มหาลูก ส้มหาลูกก็ไปแนวนั้นแหละ
นี่น่ะ พาไผสถานกินนี่น่
ะ
เขาเฮ็ดขว่ำนะฮะ ป้า ช้างน้อย กูว่าเขาตำบักหุ่งมาไผมึงนี่ซะเนาะ มื้อวานมันมาขายของ มื้อนี้มันมานั่งกิน มึงแหละมื้อนี้
ได้ทุน 3 ล้าน กำไร 300 จน
อีเหนามึง มาอีกแล้ว ไอจักสิว่าแนวใด
เฮ้ย เอาให้เนี่ย จอกหน่อยเฮ้ย เอาโอวัลตินเนาะ
FC นั่นสนใจสาวช้างน้ำโสดเด้อพี่น้อง โสดแบบ โสดแบบใดวะ โสดแบบใดวะ
โสดลูกติด
โสดลูกติด ตอนนี้เนี่ยนะก็โสด แต่บางตอนก็บ่โสด จักมันว่าแนวใดดอก มันเป็นบางเวลาหั้นนะ มาขึ้นเบิ่งกองบุญอยู่เทิงพี่น้อง ก็สิเฮ็ดเวียกไปนำ ถ่ายคลิปไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เด้ กองบุญเพิ่นกองหนึ่งพี่น้องจ้า ผู้เฒ่าเพิ่นก็มีคนสองคนเฝ้า ถ่ายคลิปแม่ใหญ่ <laughs> ถ่ายคลิป บ่ทันขึ้นมาโม้ซ้ำพุ้น เออ กับผู้เฒ่าผู้เกิด โอ้ย ผู้สาวส่ำน้อยแหม อย่าไปว่าผู้เฒ่า ผู้สาวส่ำน้อยนะฮะ เออ แม่เจ้าบ่นี่ แม่ก็ได้ยังหนุ่มแท้ๆ เออ ยังเป็นผู้สาวอยู่แม่ก็ได้ <laughs> แม่นอีหลีได้ ผู้สาวเบิดอีหลีได้ แม่นเบิดสี่บ่ฮะ ว้า มาพ้อผู้สาวส่ำน้อยพี่น้องเอ้ย แตกสวดๆอยู่ เป็นตาม่วนเนาะ ส่ำพ้อจังว่าผู้สาวมาพ้อผู้สาวจังหัวปากจุกันอยู่ เพิ่นเว้าพื้นหยังเด้ว่ะ เห็นผู้เฒ่าแล้วคิดฮอดอีแม่ เฮาบ่เอาจ้ะ
มา
แซ่บบ่
สบายดี สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำกัน แซ่บเลย
บ่พูดอยู่เฮือนพุ่นบ่
เออ
ไปกินทั้งซ้อม ซ้อมหยาบซ้อมโก จักแม่นมื้อใด
<coughs> ไปเว้านำผู้เฒ่ากันหนีออกมาพี่น้องเอ้ย ไปเว้าปานน้ำตาคู ແລ້ວວ່າພັດໄຫ້ອອກມາເຫັນຜູ້ເຖົ້າລະ ຄິດຮອດເຖົ້າແມ່.
ອອກມາ ພານ້ອງມາຫຼິ້ນພີ້ ເອົານ້ອງອອກມາຫຼິ້ນຢູ່ພີ້ຄັບ.
ອາຫານການກິນ ອຸ້ມເອີຍ ແນວກິນອັນນັ້ນ ໂຕຂີ້ເຫຍື້ອນະ ທ່ອນຕ່າງຫາກເດີ ແຕ່ລະຢ່າງນະ.
ມາ ມາ ມາລູກມາ.
ທ່ອນໃສ່ຊາມໄວ້ໂຕເຫຍື້ອນນະ.
ມາ ມາຫາແມ່ພີ້ມາ ມາ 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 ແມ່ກິນເຂົ້າກ່ອນ ມາລູກ.
ແມ່ມັນຍັງເຮັດງານຢູ່ໃນໝ່ອງເກົ່ານະບໍ່?
ນຳປ້ຳນ້ຳມັນນັ້ນແຫຼະນະ.
ນະວ່າຊິໄປເກົາຫຼີໄດ້ເອື້ອຍເຮົານະ ເພິ່ນວ່າ ຄັນເຮົາຜ່ານ ເພິ່ນວ່າ. <coughs> ອີຈອບ
ລາຍມືຄັກແມ່.
ແປະລະບໍ່?
ແມ່ໄປແລ້ວເລີຍ ແມ່ໄປແປະ.
ເຈົ້ານະເປັນຄົນໄປແປະນະ. ຜ່ານຢູ່ບໍ່ລະ?
ຈັກແລ້ວ ບໍ່ທັນໄດ້ອັນນັ້ນ.
ໂອ້ 8 ເດືອນຜູ້ໃດມັນຊິໄດ້ມາຫາເຈົ້າ ຄັນໄດ້ໄປຫາ.
ເອີ 8 ເດືອນກໍ 8 ເດືອນ.
ອັນນີ້ກໍເອື້ອຍເຮົາແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍເພິ່ນນະລ້ຽງຫຼານນ້ອຍນີ້ ແມ່ມັນກໍໄປເຮັດງານ ເພິ່ນບໍ່ມີຜົວ ລູກນະກໍບໍ່ມີຜົວ ມີແຕ່ລູກນີ້.
ມີແຕ່ລູກກໍຊິໄປ.
ເພິ່ນກໍຢູ່ຜູ້ດຽວກັບຫຼານນ້ອຍນີ້. ເອື້ອຍເພິ່ນຢູ່ສົງໃຕ້.
ກໍຊິໄປ ໄປກຸງເທບຫາມື້ມາ.
<laughs> ຄິດຮອດລູກບໍ່?
ຄິດຮອດລູກ. ຄັນມັນໄປມັນໂທນຳໆມາແລ້ວມັນມາໂລດໃດ໋. ໂທມື້ໜຶ່ງສາມເທື່ອສີ່ເທື່ອແຫຼະ.
ອອກມາແຕ່ຄົວລະເຢັນແນ່ ຢູ່ໃນຄົວນະຮ້ອນຮ້ອນ.
ຮ້ອນແລ້ວ ລົມບໍ່ພັດນາງເອີຍ ລົມບໍ່ພັດ. ກິນເຂົ້ານະລູກ.
ໃຫ້ສາວຈ່ອຍຕຳບັກຫຸ່ງອີກພີ່ນ້ອງ ຕຳໄປເລື້ອຍໆ ຍໍໄປເລື້ອຍໆ. ຕຳເລີຍເດ້ຕິນາງ ເຮົາຊິກິນນະ. ຢ່າມາແປ້ງ ເອົາໄປເຜື່ອເຂົານຳຈານໜຶ່ງຫະ ໝ່ອງເອື້ອຍນາລີນະ.
ບໍ່ມີແອວແຫຼະ.
ປ້າ ອັນເອື້ອຍວານາ ເຈົ້າເບິ່ງດູ ອັນຜູ້ເຮັດກິນຫັ້ນນະ.
ວ່ານັ້ນແຫຼະປ້າ ລູກນ້ອງສາວໃຈຄືມາຫຼາຍແທ້.
<laughs> ອາຍຸ ມີແຕ່ຜູ້ອາຍຸອັນ ເອີ ລູກຫຼາຍ ພໍ່ຈະບໍ່ໄດ້ເຮັດເບາະ ສີ່ໜຸ່ມພຸ້ນ. ໂອ້ຍ
ຕິແຕ່ປາໜ້ອຍໂພດເຂົາວ່າ.
ເອີ ຫັ້ນນະ ໄດ້ວຽກເລີຍເດ້ເນາະ ເຂົາກໍໄດ້.
ລ້າງຖ້ວຍເຂົາກໍລ້າງໄດ໋.
ເອີ
ຝຶກໄວ້ ອະນາຄົດຕໍ່ໄປຕ້ອງ
ເອີ ເນາະ ສູ ດູຜູ້ບ່າວສ່ຳນ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ເອີ ເບິ່ງເດີ ເຄາະມືກັນເດີລູກ. ມັນບໍ່ມີຂຽງຕິຫາ ມຶງຄືບໍ່ໃສ່ຂຽງ?
ນີ້ເອົາຂຽງ.
ຈະແມ່ນວ່າພໍ່ສອນໄດ້ເນາະ ຈະແມ່ນພັງຖ້ວຍຄວາມຄັກລູກຊາຍ.
ແນວນີ້ກໍຢາກມີຫຼາຍໆຢູ່ເດ້ເນາະ ລູກນີ້ກໍໄດ້.
ມີຫຼາຍໆ ແລະປາກໍໄດ້ພວກເຂົາເຮັດ.
ເອີ
ເດ້ ພໍ່ບອກ
ເອີ
ນັ້ນເດ້
ເອີ
ສອນໄວ້ ໄດ້ຝຶກໄວ້.
ເອີ ໄດ້ເລື່ອງ ໄດ້ເລື່ອງ. ອີຈ່ອຍມັນບໍ່ມັກບໍ່ເນາະ ຜູ້ບ່າວສ່ຳນ້ອຍນີ້ຈ່ອຍ.
ມັນຂີ້ຄ້ານສອນມັນນະ.
ຂີ້ຄ້ານສອນ.
ใส่ยาอีจ่อยยังมันหนักไปเลย
เออ จ่อยหนักแล้วก็ใส่ยา ถงมันบ่ได้ยอมปะเด้เฮ้ย มันพายอยู่หั่นได๋
จ่อยเอ้ย มึงหลักใช้นี่เขาแน่เป้าอยู่ถง
เออ
ปงเลย มึงเช็ดบ่ทัน
เออ มึงห้ามปง มึงดูสิโกยมานั่งอีกแล้วนะสู สมเขาอยากเอาเพิ่นลงเตียงอยู่ได๋
จัดก็จัดเองหม่องนั่ง <laughs> วันนี้ไปจัดให้
ไปนั่งไส
ตักแบ่งไปให้เขาแน่ โต๊ะเอื้อยนาลีนะ จานหนึ่ง เอื้อยเบิ่งนะ ก็อยากจางหน่อยหนึ่งอยู่ เอื้อยเบิ่งสีมันนะ พอดีแหละอีนาง เผื่อหลายปาก อีนาง เอาหยวกใหม่ว่าซั่น หยวกใส่นำกันบ่
บ่ มันเป็นตัวปรุงกับตัวบ่ปรุง ตัวนี้ปลาแดกสด
เออ